ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอะไรที่มันตะมุตะมิรับคริสต์มาสกันหรือเขาจะเรียกกันว่า born Christmas นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเล็กน่ารักไหมคะอ่ะถ้าอยากถักแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้ว ยังไม่ได้กด subscribe like share ก็ฝากกดกันด้วยนะคะ เราจะได้ตามงานกันได้ตลอดตลอดว่าแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักกันนั้น เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน ก่อนอื่นเลยก็คือเศษไหมนะคะสี่พลายนะคะ เขียวแดงขาวนะคะ อ่า แล้วก็จะมีกรรไกรมีลูกปัดที่ทำเป็นตัวลูกตานะคะสี่มิล แล้วก็เข็มไหมพรมใยโพลีขาดไม่ได้เลยก็คือเข็มโครเชต์นะคะสามทับศูนย์และสี่ทับศูนย์ว่าแล้วเราก็ไปลงมือถักกันเลยค่ะปรับฟิลเตอร์แล้วน่าจะเห็นกันชัดเจนนะ
โอเคค่ะ
โอเค ไหมที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็คือไหมสีเขียวสี่พลายนะคะขวัญก็จะเริ่มต้นจากการทำ Magic Ring หรือการทำวงกลมกันก่อนเลย โอเค บิดหัวบิดท้ายเรียบร้อยนะคะ จากนั้นแล้วเราก็สร้างห่วงขึ้นมา แล้วก็รีบขึ้นโซ่กระตุกนะคะ เพื่อล็อกไม่ให้ห่วงเลื่อนนั่นเอง ขออนุญาตซูมนะคะ โอเค ก็จิ้มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักคอทอหรือการถัก X นั่นเอง เราจะถักไปทั้งหมดหกตัว X ค่ะ สอง สาม โอเค พอเราได้หกหลักแล้วก็ดึงให้เขาชิดติดกันนะคะ จากนั้นแล้วเราก็เอาเกี่ยวให้เต็มเส้นด้วยนะคะ ในกรณีของขวัญนี่คือขวัญจะดึงแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญก็จะปรับหัวเข็มเป็นเบอร์สามในการเกี่ยวให้เขาลอดผ่านนั่นเอง แล้วก็ทำรอหอหรือการจบสี่ขวัญจะจบสี่ทุกครั้งนะคะ ในการถักงาน กลับมาในหัวที่สี่เหมือนเดิม แถวที่สองนี้นะคะ เราจะถัก สองครั้งในหลักเดียวกันหรือการถักตัว V นั่นเองนะคะ ก็ถักไปทั้งหมดหกตัว V เวลาเกี่ยวด้วยความที่ไหมเป็นไหมมือสองเนอะก็อาจจะมีแบบเกี่ยวพลาดบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาถักก็
ไหมดูกันดีๆนะ
เดิมด้วยนะคะ เป็นการเก็บชิ้นงานไป ดึงเข้าหาตัวเพื่อให้ห่วงเขาชิดติดกัน จากนั้นขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้นของแถวที่สามทีนี้ในแถวที่สามเนี่ยนะคะ ขวัญจะถักขาเดียวหรือการถัก B L O ก็คือการถักเส้นหลังนั่นเองนะคะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว X เขามีสันเปียอยู่เนอะเราแทงเส้นหลังค่ะ สองต่อไปแถวที่สี่และแถวที่ห้าเราจะถักเต็มจำนวนก็คืออ่ะขึ้นโซ่ก่อนเริ่มต้น จากนั้นแล้วก็จิ้มเต็มสันเปียแบบนี้ แล้วเราก็ถักขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะถักทั้งหมดสองแถวแถวละสิบสองหลัก นับหลักกันด้วยนะคะ สิบ สิบ เอ็ด แล้วก็หลักที่สิบสองแถวที่สี่นะคะโอเคจบก่อนนะคะจบสี่ในการกลับมาหลักที่หนึ่งแล้วลอดผ่านหมดนี่คือจบสี่มาในแถวที่สี่นะคะขึ้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราไม่ถัก B L O แล้วเราจะถัก F L O หรือการถักเส้นหน้านั่นเองนะคะอ่ะเพื่ออะไรเพื่อเป็นปีกหมวกค่ะ โอเค หนึ่ง x หลักที่สอง ใส่ตัว v นะคะ งงไหมไม่งงเนอะก็คือแถวนี้เราจะถักเส้นหน้า หนึ่ง x หนึ่ง v ไปทั้งหมด หก ครั้ง หก สาม จะได้ สิบแปดไหม นับกันค่ะ
เขียวนะคะ โอเค ก็มานับกันค่ะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ ว่าแถวที่ห้าเนี้ยเราจะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักไหม
ก็มาใช้ไหมสีขาวกันนะคะ เป็นตัวสโนแมนนั่นเอง โอลาฟก็ได้นะถ้าใครจะมองแบบนั้น อ่ะ โอเคค่ะ เราก็ปล่อยปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ทำเชือกกระตุก จากนั้นแล้วเราก็ ยังจำแถวที่เอ่อสามได้เนอะ เออไม่ใช่สามค่ะขอโทษที แถวที่ห้านะ ที่เราได้ทำการหักมุมไว้นั่นเอง โอเค เราก็ ถ้าใครคิดว่าตัวเองถักแน่นนะคะ ก็ปรับหัวเข็มเป็นเบอร์สาม เกี่ยวขาด้านในของแถวเขานะคะ จากนั้นแล้วก็ขึ้นหลักค่ะ โดยการถักตัว x ปึ๊บ ขึ้นโซ่ก่อน จากนั้นแล้วขึ้นโซ่ตรงไหน ถักตัว x ตรงนั้นค่ะ เราก็จะใส่ตัว x นะคะรอบสองแล้วนะคะ
พอได้สิบรอบเลย
ต่อมาในแถวถัดมานะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้น จากนั้นแล้วเราก็จะทำการขยายด้วยการถัก หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v นะคะ ถักแบบนี้ไปทั้งหมด หก ครั้งนะคะ หก สาม สิบแปดแถวที่เจ็ดนะคะ
ใน
แถวที่เจ็ดเนี้ยเราก็ถัก x รอบเลยนะคะ มานับกันค่ะว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด สิบแปด อย่างที่ได้
พูดไว้ไหม
เจ็ดต่อมาในแถวที่แปดเราจะถัก หนึ่ง x แล้วนะคะ x ตัวที่ สอง จากนั้นแล้วเราก็จะใส่ตัว v ก็คือแถวที่แปดนี้เราจะใส่ สอง x v หก ครั้งนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ในหลักเดียวกันครั้งที่
โอเค
นะคะ เราได้แล้ว จากนั้นแล้วนะคะ ชึบกลับมาในหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลอดผ่าน เราจะจบ C แบบนี้ทุกหลักนั่นเอง อ่ะ ต่อมาในแถวที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่แถวนี้เราจะถัก ยี่สิบสี่ หลัก ไม่เพิ่ม ไม่ลดใดๆนับหลักกันด้วยนะคะ
เติมเลย
ถ้าใครกลัวลืมแถวนะคะ ก็จะใช้ตัว mark ในการช่วย mark อึ๊บ แบบนี้ แล้วก็กลัดไว้ โอเค แล้วเราก็นับต่อให้ได้ทั้งหมด สี่ แถวนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับมาเริ่มต้นนับที่ปีกหมวกกันอีกรอบหนึ่ง โอเค ตามนี้ค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค ก็ จบ สี่ เป็นปกตินะคะ จากนั้นแล้วก็ ขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้นค่ะ ถักไปเลยค่ะ สอง x x ตัวที่สองในหลักถัดไป มาในตัวที่สาม เราจะเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้าหรือการถักตัว A นั่นเองนะคะ รวบครั้งที่หนึ่ง รวบครั้งที่สอง โอเค ดูกันอีกทีนะคะ ถักไป สอง x ค่ะ แล้วก็ เกี่ยวเส้นหน้าออกมาแบบนี้ พันหัวเข็ม ลอดผ่านครั้งที่หนึ่ง ลอดผ่านครั้งแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด
ที่สอง
สิบแปด หลักไหม เกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะ แล้วก็ สิบแปด จากนั้นแล้วก็กลับมาที่หมด
เดี๋ยวรอบผ่านออกให้หลักที่หนึ่ง
ดึงเข้าหาตัวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้น แถวที่ สิบหก นะคะ เราก็จะถัก หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง ตัว A ปึ๊บ อ่ะ โอเค หก ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ เราก็มาใส่ ตุงเลยนะคะ โอเคก็ตุงตุ้งแล้วนะคะก็บีบแล้วเขามีความเด้งกลับเนาะก็โอเค ตัว A หมดทุกหลักเลยนะคะโอเค อันนี้ก็ถักธรรมดาได้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวตอนจบเราจะมาเย็บรูดกันค่ะ ดูกันอีกทีนะอ่ะ สามห่วงแบบนี้พันไหมลอดผ่านให้หมดจากนั้นก็ดึงออกเลยค่ะแต่ทีนี้เราจะเห็นว่าเขามีรูอยู่เนาะเราก็จะทำการเย็บรูดให้เขาชิดติดกันนะคะโอเคก็ ไหมพรมเข็มโครเชต์เออเข็มเย็บ จากนั้นแล้วนะคะกลับมาในหลักที่หนึ่งเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียว ดึงค่ะดึงออกให้หมดเลยนะคะ โอเคเราจะทำแบบนี้ทุกหลักเลยนะคะ สาม สี่ ห้าอึ๊บอ่ะแล้วก็หกหลักสุดท้าย ดึงให้ตึงโอเคจากนั้นแล้ว พอเราดึงตึงแล้วนะคะก็กันเลื่อนหลุด อีกทีหนึ่ง จิ้มขึ้นจิ้มลงวนรอบเขาอีกหนึ่งรอบ กันเกิดไหมพรมขาดหรืออะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ จิ้มกลับเข้าไปรูส่วนด้านข้างในตรงกลาง โผล่ขึ้นกลางหมวกเลยค่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวที่ติดเอ่อเขาเรียกนะที่ติดพวงกุญแจกัน โอเคพอได้รูปรูปทรงแบบนี้แล้วนะคะ จิ้มฝั่งตรงข้ามกัน จากนั้นแล้วเราก็จะทำตัวหนอนเพื่อสำหรับในการร้อยพวงกุญแจนั่นเอง อย่าดึงแน่นมากนะคะเดี๋ยวรูดไม่ออก โอเคเขาก็จะมีช่องว่างในการร้อยจากนั้นแล้วเราก็เย็บเก็บเข้าไปในตัวตุ๊กตา
ทีนี้เราก็จะมาต่อในส่วนของจมูกนะคะ ยังคงใช้หัวเข็มเบอร์สี่อยู่ โอเค แล้วปลายไหมไว้นะคะน้อยนึง จากนั้นแล้วก็ขึ้นเชือกกระตุก สร้างห่วงเสร็จเชือกกระตุกเสร็จแล้วก็ ใส่เข้ามาในตัวห่วงค่ะ เราจะถักตัว X ไปทั้งหมดหกครั้ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก จากนั้นจับปลายลูดเหมือนตอนเราเริ่มต้นเลยค่ะ ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ อึ๊บกลับมาจุดเริ่มต้น แล้วก็จบสี่จบงานเลยค่ะ เกี่ยวลอดออกให้หมดแล้วก็จบงาน แล้วก็เหลือปลายไหมยาวไว้สำหรับทำช่วงปากด้วยนะคะ จากนั้นก็เอาเอาเด้งออก เอาจมูกมาเย็บติดกับตัวใบหน้านะคะ ใครกลัวตำแหน่งตรงนี้จะหลุดนะคะ จะใช้กาวช่วยอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ดึงแบบนี้ แทงเต็มไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอขึ้นมาเสร็จแล้วกลับมาอีกหนึ่งช่อง เกี่ยว แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาเย็บปากเขา เดินหน้า แบบนี้ หนึ่งหลัก ถอยกลับมาหนึ่งหลัก ยิ้มหลอนๆกันไปนะคะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับพวงกุญแจตะมุตะมิรับวันคริสต์มาสค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด subscribe like share เป็นกำลังใจก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย